ฮัลโหลยังได้โอ้นี่แม่นเขา ไป โอ้ลาวเบา ลาวเบาลาวเบาฮอดแล้วตลาดลาวเบา
หลายหลายคนงามกว่าน้องนะ
น่าจะเป็นแม่ค้าที่งามที่สุด ในตลาดลาวเบาแห่งนี้นะ น้องนกน้องนกน้องนกเห็นผู้เดียวเลยล่ะไอ้นี่
ขายปลาหมึก
ปลาหมึกขายปลาหมึก
มืดตัวหัวแล้ว
หมึกอ่ะ <laughs> หัวหายหัวหายเอาจับหมึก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 เออหมึกขายปลาหมึก
หนึ่งสองสาม ครับ
ขายปลาหมึก โอเค
โอเค
thank you ครับ ไปเดี๋ยวเราไป ชายแดนเวียดนะชายแดนเวียดนามบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บายบายลุง
บ๊ายบายเร็ว
บายบายเด้อ บายบาย
บีบเด้อ
บีบได้ไหม บีบให้ลุงฟัง
ไปเดี๋ยวไปชายแดนเวียดนะฮะชายแดนเวียดนามเพราะว่าแถวนี้อยู่ใกล้ๆกับเวียดนามนะครับ แดดมาอีกแล้ว อุ้ยสั่งแดดดิ ไปไป อ๋อ เอาละครับออกจากเมืองนองครับมุ่งหน้า บ้านแดนสวรรค์นะฮะที่อยู่ติดกับชายแดนเวียดนาม พักก่อนพักก่อน พักน้ำมัน ไปสัก50,000ก็ฮอดเนาะ
แม่
50,000ก็ฮอดจะประมาณ90 บาทประมาณนี้แหละ ปั๊มน้ำมัน ที่นี่มีแอสซังกับกาส่วนนะฮะกาส่วนดีเซลแอสซังเบนซิน
เหลือเงิน3
บ้านแดนสวรรค์โอ้เหม็นขี้ยางที่พายเลยน้ำรถขี้ยางคักๆเนี่ย ลากเป็นทางเลย เหม็นเหม็น เป็ดไก่ บุนีว่ามัดคาเอาไว้นะครับ เอาสวัสดีครับฮอดแดนสวรรค์แล้วนะฮะเมื่อกี้ ตุกวิธีเล่าแวะไปเอ็ดธุระแป๊บหนึ่งเฮาก็เลยพาเพื่อนๆเลาะเมืองนี้ดีกว่านะครับแดนสวรรค์ เมืองแดนสวรรค์นี้มีพระองค์ใหญ่นะฮะเท่าที่จำได้มีพระองค์ใหญ่แล้วตรงไปนี่ก็เป็นด้านลาวเบานะครับ เลาะเบื้องเมืองกันครับเป็นเมืองเป็นบ้านนาด่านเป็นบ้านใหญ่เลยฮะมีธนาคาร ห้วย อาโลนห้วยอาโลน ห้วยอาโลน ห้วยอาโลน เอ็ดอย่างน้อนี่ นานๆนะจะออกเป็นด้านลาวเบาครับด้านลาวเบา แมนโพด เป็นบ้านหน้าด้านก็เลยมีร้านเยอะแยะมากมาย มีฮอด ธนาคารตั้งหลายอันนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งวัดนะครับ วัดพุล่าแดนสวรรค์ ก็ ขึ้นไปเบิ้งทิวทัศน์ เมืองก่อนครับตัวหมู่บ้านก่อน แวบนี่ฮะมีพระองค์บากใหญ่เลย วัดที่ใหญ่ที่สุดในแดนสวรรค์นะครับ บ้านแดนสวรรค์มีองค์พระพุทธรูป อย่างใหญ่เลยนะฮะ อันนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ เป็นบ้านใหญ่กันครับบ้านแดนสวรรค์นะฮะ มีหานบังไฟ อันนี้เสาอย่างเนาะอันนี้เนาะสลักลายซื้อผู้บริจาคแมนโพด ยาวเลย อย่างใหญ่เลยนะฮะ พระกับองค์สูงมากเลย ก็มีทั้งคนเวียดนามนะฮะแล้วก็ คนไทยคนลาวนะครับ ที่เดินทางเข้ามาแห่งวัดแห่งนี้นมัสการองค์พระ ที่มีความงดงามมากเลย องค์ใหญ่เลยครับเวลาเนี่ยขี่รถก่ายนะจะเห็นชัดเจนเลย องค์ใหญ่มากนะครับเห็นชัดเจน มีพระสังกระจาย เอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับอันนี้น่าจะเป็น อีกมุมหนึ่งนะฮะที่เห็นหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ รถบอกก่อนว่ารถพ่วงรถบรรทุกขนสินค้าอย่างหลายเลยนะฮะ เขาขนสินค้าจากเวียดนามไปลาวจากลาวไปเวียดนามบางเทื่อก็มีรถไทยคนจากเวียดนาม ไปไทยจากไทยไปเวียดนามนะฮะถนนเส้นนี้บ้านแดนสวรรค์ไปครับเส้นทางการเดินทางบาทที่นี่โอ้แว้น เดี๋ยวเราจะเข้าไป เวียดนามครับเดี๋ยวเราก็ต้องจอดรถไว้นี่ครับ กะล็อกรถเอาไว้นะครับแล่นออกไปหน้าด่านทางพูน นะฮะใช้คันเดียวเพราะว่า จึงบ่ต้องลดขั้นตอนการ เอ็ดเหลืองเข้านะครับเอ็ดขั้นตอนลดขั้นตอนการเอ็ดเหลืองเข้าเราก็จอดรถไว้ หน้าด่านนี่แหละนะฮะแคมถนน แล้วก็ขี่ขั้นเดียวไปนะครับเราจะเข้าไปที่เวียดนามกัน รถเวียด <laughs> ฮัลโหลยังได้อยู่วันนี้นะเขา <laughs> ลาวบา ลาวเบาอันนี้มันเมืองอย่าง เงียบอย่างสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ลืมเขาบอกอยู่ ตอนนี้เขาเข้าที่เวียดนามแล้ว เวียดนาม บ้านตากกลาง ไปทางไหน ขวา โอ้ มาโคเวียดนามแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเบิ่งบรรยากาศภายในเมืองนะครับ จังเมืองอย่างละ
มันบ่แม่นเมืองนะมันเป็นชายแดน
อ๋อเป็นชายแดนเป็นเมืองเป็นบ้านไปแล้ว
ตลาดเรียกตลาด
อ๋อนี่บ่ อ๋ออันนี้ตลาดยังอันนี้
ตลาดลาวบาว
อ๋อตอนนี้ตลาดเล่าเบาโอ้
ลาวบาวลาวบาว
ตลาดเล่าเบา แวะมาเล่นเชื่อนะ
ใช่ลาวบาว
โอ้เล่าเบา เล่าเบาเล่าเบาฮอดแล้วตลาดเล่าเบาเลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งของดีกว่าเพื่อได้อย่างซื้อมือ เนาะ เอาละฮะตอนนี้มาฮอดก็เป็นด้านเล่าเบาฮะด้านเล่าเบาด้านเล่าเบาก็อยู่ติดกับ เมืองเซโปนนะครับ ใส่รถ ลาวเข้ามานะครับเพื่อที่ลด ขั้นตอนการจุกจิกนะฮะในการ เอ็ดเหลือง
ก็
โอ้บ่ถือเข้าไปนะบ่
บ่เป็นหยัง
ไม่ได้ถือเข้าไปซะถือ อย่ามันเฮเสือกกันนอกอะ เขาเบิ่งของเงียบอู้
คนมาบ่หลาย
คือเงียบแล้วเศรษฐกิจ บ่ดีบ่ ไปย่างเบิ่งเครื่องเบิ่งของ ติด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  ใหญ่บ่ เครื่องของจากเวียดนาม โอ้เป็น เครื่องของ
เลาะเบิ่งเครื่อง
สบายดี
ซื้อคำบ่
ฮะซื้อคำเลยวะ โอ้โห ทองคำแท้เลยบ่นี่
แย่เลยนะ
แท้เลยบ่แท้เลยเนาะ สบายดี <laughs> สบายดี สบายดี ที่นี่ต้องทักทายสบายดีได้เพราะว่า อยู่ใกล้ชายแดน <laughs> อยู่ใกล้ลาวแป๊บเดียว อ่ะยังมึงเครื่อง มือ <laughs> เฮาเข้ามากะ
อันนั้นนี่นั่น
ทักทายกัน เฮา
โอ้ตลาดยังบ่เปิดมันเป็นช่วงแรง
โต๊ะ
ตลาดแรง
อ๋อนี่ตลาดบ่เนี่ย
แม่แต่ว่าตอนเช้ามันบ่เปิด จักหน่อยครับ
โอ้ ตลาดลาวเบาเนาะเป็นตลาดสดเนาะตรงนี้เนาะ อ๋อเพราะทะลุข้างหลังอะเป็นตลาดสด
นี่เป็นตลาดสดตัวนั้นเป็นตลาดขายเครื่อง
ไทยแลนด์เอ้าคือมี
ไหน
มุกดาหารไทยแลนด์เนี่ย
แม่นมีโรงงานจากประเทศไทยเอามาเฮ็ด
อ๋อมีตัวหนังสือไทยเหรอมุกดาหารไทยแลนด์ไกลอยู่นะฮะ
เป็นโรงงานเขากับโรงงาน
เวียดนามอะตลาดเวียดนาม ตลาดลาวเบานะฮะอยู่ชายแดน อยู่ติดชายแดนติดกับเซโปนนะฮะ เข้ามาที่นี่โกยไปเอามาจากลาววะนี่เห็นเขาอยู่
กล้วยมาแต่ลาว
โกยมาแต่บ้าน
กินมะกรูด
โกยโอ้ยมาแต่ลาว
กินมะกรูด
กินมาโกย <laughs> ซินเจ้า ที่นี่ต้องซินเจ้าซินเจ้านะซินเจ้าซินเจ้า ไปยางเบิ่งเก็บบรรยากาศฮะ
ปกติมันจะเต็ม ปกติจะเต็มเลยแต่เป็นตอนแรกช่วงแรก ตอนนี้เขาจะกำลังเอาเครื่องมา
ปกติเขาจะขายเครื่องขายของเนาะ เต็มอยู่ มันก็สายแล้วเนาะโคตรเอียง ซินเจ้า ซินเจ้า ตลาดก็คล้ายๆบ้านเฮาแหละเนาะ
นี่แหละ
พักเพิกอย่าง ทุกอย่างแตกต่างแค่ภาษาเขาก็ฟังเล่าวได้อยู่
โอ้ยยังบ่ทัน นั่น ยังเปิดเลย
ฮะ เปิด เฮ้ยจะว่าพามาลาผู้สาวใช่
โอ้ยยังบ่เปิดครับ
บ่ <laughs> บ่เปิดกันยัง
โอ้ปิดแล้วปิดแล้วเปิดแล้ว
บน
โอ้โห
ใช่ บ่ไปเบิ่ง โอ้ เฮาก็มาสวงเสาเนาะ
ยิ้มเต็มแผ่นเลย
โอ้ซินเจ้า
เจ้า โอ้ย
ซินเจ้าโดย <laughs>
เอาว่าเวียดนาม
สบายดีซินเจ้าโอ้มันขายปลาหมึกเนาะ
แต่ตัวมึงแห้ง
ปลาหมึกแห้งจากทะเลเวียดนาม
ขายดีป่ะ มีคนซื้อขายดี
ฮะ
มีคนซื้อราคาดี
มีคนซื้อราคาดี
เท่าไรนี่ฮะ เจ้าให้เท่าไร
อะไรนะ
เจ้าหันเท่าไหร่
ฮะ
ราคาเท่าไหร่
เฮ้ย
ขายฟรีเลยนะขายฟรีเลยนะ
โอ้
ให้ฟรีเลย
เจ้าเป็นคนลาววะยังไง
คนเวียด
คนเวียดบ่คนเวียดอันนี้เขาเอิ้นว่าเมืองหยังอันนี้
ลาบาว
ลาเบาลาเบาซิตี้ป่ะ
บ่ no no no
ลาเบา
ลาวบาวซื่อๆเนาะ
ลาเบาซื้อ
มันน้อยดิบ่แม่นมันเมืองเด้
บ่แม่นเมืองเนาะ
เป็นเมืองเป็นบ้าน
เออเป็น เออเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
เป็นเขตเศรษฐกิจซื่อๆ
อ๋อ
แต่ขึ้นกับเมืองหยัง
เมืองกวางจี
กวงจิ
อืม
เออ
กงจี
เมืองกวงจิแขวง
กงจิ
อืม
เมืองกงจิ อ๋อ
ยูทูบเบอร์บ่
ฮะ
ยูทูบเบอร์ไทย
แมน
ยูทูบเบอร์ไทย
แมนล่ะจะซื้อหยัง
ซื้องกนะ
งก
งก
งกหยังก็
งกงก
งกงก
โดยบ่แม่นนก
นกนกงกงกโอ้
ซื้องกงกบ่
สาวสาวงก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 นะ
งกงก
เป็นขาย
งามเนาะสาวงกเนาะ
งามมะน่ารักน่ารัก
งามหลายปานใดงามหลายภาษาเวียดนาม
น่ารักหลายเลยสาวเวียดนาม
แดบล้ำ โอ้แดบล้ำงามหลาย
สวยมาก
ฮะ
สวยมากเนาะ
แดมล่ำเนี่ย
แดบล้ำงามหลาย
แดมล่ำงามหลาย
มาโปรโมทร้านค้าใช่ไหม
<laughs>
ได้มาเที่ยวมาชม
เออมาตัดที่ตลาดลาเบาลาเบา
สามารถมาอุดหนุนได้
ตลาดลาเบาย่างเข้ามาตลาดโรดเห็นร้านขายปลาหมึกแล้วก็สาวนกนกงกงก
งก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 
งกงกบ่
อันเดียวได้แล้ว
อันเดียวได้แล้ว
อันเดียวนะงก
งกงกงก
งกอ๋อ
คืองก เออเอาแล้วใครโทรมาเอาสัมภาษณ์
เอาแล้วผู้สาวโทรตามแล้ววะ
บ่ โอ้ยมาจีบสาวอยู่
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นอย่างอันนี้
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเข้มบ่
โดยตัวนี้บาทูแห้ง
ปลาทูแห้ง
ตัวนี้กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
โดย
กุ้งฝอยปลาทูแห้ง อันนี้ขายอย่างไรถ้าเกิดนี่
โลหนึ่ง430,000กำหนึ่งสี่
อ๋อ 400,000โลละ400,000
สาม
โลละ430,000
โดย
โอ้เป็นดอง
ดงกิ อาจารย์เงินยังน้องก็ขายค่าสำคัญ
ดอง กีบ ก็ได้
ดงก็ได้น้องขายค่าสำคัญ
จ่ายกีบก็ได้ อ๋อ
มันเงินกะบ่ลุ้นกว่าลายเด้บ่คือตะเก่านะ
อืม อืม
เงินลาวก็ลง
เงินลาวก็ลงกะตอนนี้ซ้ำกันแล้วเนาะ ซ้ำเดียวละ
ลุ้น มันลุ้นกว่าก็ได้ฟันเดียวสองฟันนะ
บ่ ซะเดียวกันไซส์เงินลาวก็ได้ก็คือกัน หรือว่าต้องไปแลกเป็นเงินเวียด
โดย น้องก็เงินหลายมันสำคัญเลยไม่ขายเครื่องมันสบายมันกะบ่ลุ้นกว่าบ่หลายนะก็ได้ฟันเดียวสองฟันนะ
อ๋อ เออ โดย อันนี้ก็หารเจ้าเองเลยเนาะร้านเจ้าเองเลย บ่ ร้านเจ้าเองเลย อ๋อน้องนกนะฮะ thank you thank you หลาย ตลาดนี้
โดยโดยโดย อยากอาหารตัวดิบอะไรมีอยู่ทางนั้นเด้อ
อ๋อทางพุ้นเนาะ
โดยอาหารตัวดิบสดๆนะ
อาหารสดแต่มันยังเสาอยู่บ่
คนยังเปิดทานยังบ่แล้วนะมันตลาดนี้มั
อ๋อยังเปิดไปแล้ว เปิดฮอดจักโมงตลาดนี้
นตอน 6 โมงตอนเช้ากับ6 โมงตอนค่ำแล้วมันปิดร้านนะ
อ๋อ6 โมงปิด6 โมง
ขายให้คนลาวจนเว้าลาวได้ชัดเจน
จนว่าได้เราชัดเจนแม่นมีแฟนเล่าวอยู่เหรอ
จน
ฮะมีแฟนลาวหรือมีแฟนเวียด
ก็ค่อยนี่เด้
ฮะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานสิเข้าได้เหรอ
เมียเขาเห็นแล้วตีตายเลย
กะโอเคนะ
เอาเมียมาเบิ่งแล้วมาหาแล้ว
ฮะ บ่โอมาหาละ
ว่าเอาผู้นี้นี่อีกเพิ่มได้บ่ว่าเมียว่าได้
อ๋อ
ดิเมียดีใจเนอะ
เมียดีใจ
เดี๋ยวถือกล้องถ่ายรูปกับสาวเลยเอาถ่ายรูปนะ1 2 3 1 2 3
อ่ะ โอเค 1 2 3แชะ โอ้ยอิสาเด้ว้าว
นะ
ถ่ายกับคนงาม
กะ ซื้อน้อง นก
น้องงกงก
น้อง นกขาย
งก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 
งกขายนี่
งอ งองก
ขายนี่
ขายปลาหมึก
ปลาหมึกขายปลาหมึก
มืดมืดตัวหัวแล้ว
หมึกอะ หัวหาย จับหมึก
นี่ 1 2 3ครับ
หมึกขายปลาหมึก ขายปลาหมึก โอเค
โอเค
thank you
โดยขอบใจ
หอมมากเลย
ขอบใจคือกันเด้อ
โดย
เอา
มาอุดหนุนช่วย มาอุดหนุนมาโปรโมท
น่าจะเป็นแม่ค้าที่ งามที่สุดในตลาดลาวบาวเนาะ
แม่
อีหลีได้ มีอีกบ่เฮาว่าน่า
บ่มีดอกหลายหลายคนงามกว่าน้องนะ
จะแมนละ น่าจะแมนแม่ค้าที่งามที่สุด ในตลาดลาวบาวแห่งนี้นะ
นั่นแหละเห็นผู้เดียวนี่แหละ
น้องนกน้องงกน้องงกเห็นผู้เดียวล่ะผู้อื่นเนี่ยบ่แม่นแล้วบ่เบิ่งแล้ว
บ่ทันค่อยบอกขออนุญาต
บ่รู้จัก
บ่
เมียล่ะ
บ่คือแบบนี้แล้วมันอาเลยนะ บ่ยังไดเลยบ่กินข้าวก็อิ่มแล้วเด้
แม่ บ่กินข้าวก็อิ่มแล้ว
บ่กินข้าวก็อิ่มอ้าว โอ้ยมันสิจอยมันสิจอย กินหลายๆ
ฮับมาได้ใส่เนี่ยจะมาส่งบ่
ห้ามมาแต่เวียดบ่
อืม
ห้ามมาแต่อยู่เวียดกับเวียดอยู่ห้ามมาแต่ทะเล
อยู่ทะเลอยู่ริทะเลบ่แม่นอยู่นี่มันไกลโพดเด้
อยู่ ทะเลไหน
จะมาส่ง
อยู่บาเรียวงเตาพุ่นอยู่ไกลไซกอนหน่อยนึง
โอ้ไซงอนเหรอ
ไกลไซกอนหน่อยนึง
ไกลไซงอนเนาะ
โดยอยู่ไกล ซื้ออยู่ไกลนี้หลายมันขายซ้ำกันเขาบ่ได้ดอก
โอเค
โดย
เอาถามแน่ มีแฟนแล้วป่ะ มีแฟนแล้วป่ะ
<laughs> มีแฟนเวียดแฟนลาวยังบ่มีนะ
มีแฟนเวียดเป็นลาวยังบ่มีอันนี้
แฟนเรายังบ่มี
นี่แฟนลาว
มีแต่แฟนเวียดอ๋อ
มีแต่แฟนเวียดเนาะ
โดยโดย
โอเคสาเฮาสาไปเลาะต่อเอาเข้าใจเด้อบ๊ายบาย
โดยโดยโดย
เดี๋ยวฟ้าบ่ได้
ฮะไอ้หยัง
นี่หยัง โอ้น้ำบ่
ฮะ โอ้ขอบใจขอบใจ
เฮ็ดไหนมีน้ำเนี่ย
thank you เอาอันเดียวกันอันนี้
บ่มีเนาะ
โดย
thank you ขอบใจขอบใจบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ สาวคนงามมื้อหน้ามาอุดหนุน
โดยก็เห็นไหนไปตลอดตะกี้ไปกับเมียนะ <laughs> ก็จื้ออยู่บ๊ายบาย
ชื่ออยู่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โดยโดย
ป้าติดตัวแม่ค้าเวียดนาม งามที่สุดในตลาดละมั้งนี่เฮาเห็น ฮะ
นะขอบใจ
ขอบใจสบายดี สินเจ้า
หมูจะซื้อหยัง
เก็บบรรยากาศตลาดเวียดนามยำรถมารถมา โอ้ข้างนอกก็มีอ่ะ
ไปพูดว่า
ไป
นี่ก็ออกเลยได้เอาให้
เอาคุยกันไปทางนี้เป็นแต่ล้มลื่นดี
มันขับแคบ
ฮ่าฮ่า โอ้ เบียร์ยังนี่ฮูดา
เบียร์
ฮูดา
เบียร์ฮูด้า
เบียร์ฮูดาฮูดา
นี่จ้ะ
ฮะ ฮูดาอย่าดอกเบิ่งบรรยากาศซื้อ
เอาวะ ออมสินออมทรัพย์ เอาวะ
ใหญ่โพด <laughs> สินเจ้าพ่อจะซื้อ
คนลาวจะเข้ามาซื้อ
อ๋อคนลาวก็เข้ามาแบะซื้อกระสอบซื้อเป๋า
เอาไป
อ๋อ
เพราะว่าใกล้ตลาดเวียดนาม ในเวียดหลายกว่า
เออ
เครื่องของเครื่องใช้อย่างต่างๆเอาจากเวียดมา ถ้าติดไทยจะซื้อจากไทยอันนี้
ติดเวียดก็เอาจากเวียด
จากเวียด ตลาดเจ้า
สินเจ้า
ทรงจะเป็นทรงกุ๊บ
โมกกุ๊บมา อ๋อโอเค ยังเบิ่งข้างในตรงนี้ด้วย ก็สิมี อีหยัง แปลกๆให้เฮาซื้ออันนี้ก็
เราซื้อหมวก
ดันลัดเบาบ่ไปเบิ่งซื้อมื้อจักอันนึง เฮ้ยผู้สาวก็เอาน้ำให้กิน
เอาบุกี้คุย
เราอัธยาศัยดีมากเลยอ่ะ ก็คือเป็นคนดีครับ นี่ฮะตลาดสดนะฮะ มาสวงเสาโพดก็เลย บ่ได้ เบิ่ง แต่ก็มันก็ขายคือกันนั่นแหละ เกือบทง แต่เกือบ
เบิ่งก่อน
ขอบใจ เสื้อก็มาจากเวียดนาม จีนเนี่ยสุดเวียด เป็นเสื้อผ้านะ เป็นเสื้อ
Đen nữa rồi
นี่เนาะ
บ่มี
มีอย่างคนบ่มีมีแต่เครื่อง คนซื้อบ่มี มีแต่คน
โอ้สมมติเข้ามาได้แค่นี้บ่
ฮะ
เข้ามาได้แค่นี้หรือว่าขี่เขาข้างในเมืองได้บ่
ได้อยู่ ไปได้
บ่ พอเลาะเบิ่งหั่นล่ะ เอ้าจักสิเบิ่งหยัง มันก็คือของบ้านเฮาหั่นล่ะ คล้ายๆกัน โอเค เฮ้อฝน ตลาดลาวเบา